รีวิวกดบัตรคอนเสิร์ตบิวกิ้นนะคะ คือมันกดตอน สิบโมงนะ นี่คือ เก้าโมงห้าสิบเก้าแล้วค่ะ ตื่นเต้นสุดๆ อุ๊ย สิบโมงแล้วค่ะ สิบโมงแล้วค่ะอ้ายอีดอก error error oh my god ตายละ เอาไง กับการหาชุดแบบไปคอนเสิร์ตบิวกิ้นอะ
โอ้ยเหี้ยนี่
<laughs> เพราะเธอจะใส่ชุดสีอะไร
ส้ม
ส้มอะไร
ส้มดำ
เท่านั้น หรือว่าถ้าเราไม่มีชุดอะเราลองเปลี่ยนเป็นแบบ
เท่านั้น ย้อมผมสีส้มไหม
ผมสีส้ม
ผมสีส้ม
หน้าสีส้ม ปากสีส้ม ฟันสีส้ม
เครียด
<laughs> มันเครียดเรื่องชุดเนาะ
หาชุดไม่ได้
เอ อ สีส้ม
ส้ม
orange
orange เท่านั้น มึงหรือว่าสักบิวกิ้นดีวะบิวกิ้นสักบิวกิ้น
ฮะ สักไว้ที่ไหน ฮะ
สักบิวกิ้นสักว่าบิวกิ้น
ฉันว่าหนีสักไว้ตรงนี้ เออ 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 เออซ้อมไปก่อนเลย เออ เออ คือไม่ต้องพูดแล้วนะว่าวันนี้ไปคอนเสิร์ตอะไร เพราะว่าคิดแล้วหนึ่งโวยวายแล้วหนึ่งซ้อมไปก่อนแล้วหนึ่ง
ต้องซ้อมบ้างจะได้ด
ถูกต้องแต่จะบอกว่าอะไร
ู
ไหนพี่สาว สีส้มตามที่เรานัดกันแล้วนัดกันอีก
มันไม่ได้จริงๆใส่มันเป็นพระเลยไอ้เหี้ย แล้วมึงสีส้มไหม
เอ้ยฉันมีจ้ะ
ฉันฉันมีบงไง
เออเออ นี่แต่ว่าเล็บเล็บเขาก็สีส้มนะ เออ เล็บเล็บสีส้มอยู่ อันนี้นะคะเป็นสมบัตินะคะ เดี๋ยวเราจะทำการกรีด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 นะคะ นี่อ่ะ แล้วก็ทำไมคะ ซ้อมก่อนหนึ่งนี่ เดี๋ยววันนี้ก็คือรอดูเลยว่าแบบจะมีเพลงอะไรที่แบบว่า จะทำให้เราน้ำตาไหลหรือเปล่า ก็ต้องรอดูเพราะไม่ใช่อะไร
วันนี้เอกอะเป็นมาวัด วันนี้เอกมาวันอังคารไม่ใช่
วันนี้เอกมาวันอาทิตย์คือวันสุดท้าย
วันสุดท้าย
แต่ว่าเมื่อวานอ่ะพี่ฟิวเขาแบบมาแล้วสองวันวันนี้ก็มาอีก
เมนฉันฉันก็ต้องหมาป่า
เออ ถามจริงว่าแบบมีอะไรแบบ เด็ดๆร้องไห้ร้องไห้ป้าไหน spoil มานิดนึง
ไม่อยากพูด เศร้า
แปลกๆเออเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันเนอะว่าเออในคอนเสิร์ตจะเป็นยังไงบ้างนะคะเพราะเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาแบบว่าโปะโปะเยี่ยวเยี่ยวช่ำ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 เหมือนหน้าพี่ฟิววันนี้
ช่ำช่ำ ช่ำช่ำ นาฉ่ำมากค่ะ
เออ อ่าฝนตกแล้วพี่สาวฝนตกแล้วเออ
ไม่เป็นไรเราสวยแล้วมันก็หาหยุดตัวเองอะ
เออต่อให้ฝนตก อะไรก็ทำให้เรา
หยุดสวยไม่ได้
อะไรก็ไม่สามารถทำให้เราหยุดที่จะมาคอนเสิร์ตไม่ได้เพราะเรา เอฟ ซี เอาสินะคนนี้ค่ะ
ที่จังหวัด
เออ เราจะมาเปิดกรุสมบัติของพี่ฟิวกันดีกว่าในฐานะที่แบบเป็น เอฟ ซี แบบบิวกิ้นสุดๆอย่างแรกโชว์ก่อนที่ถือคืออะไร
พัดแต่ว่าก้านหายไปไหนไม่รู้
ก้านอยู่ไหนก้านอยู่ไหน
ก้านอยู่ไหนไม่รู้
หุยก้านหาย
แต่ว่าก้านหายไปไหน
ก้านอยู่ไหนก้านอยู่ไหน
ก้านอยู่ไหนไม่รู้
ก้านหาย ก้านหาย
นี่
เธอ ก้านไม่พอนี่จ้ะ ยังไงพี่ฟิว เออ
บง
อ่ะเชียร์หน่อยเชียร์หน่อย
อ่ะดูซิมีอะไรอีก
เออมีอะไรอีก
อ๋อ
มี power bank ที่ติดสติกเกอร์ทางหน้าแล้วล่ะ นะคะแล้วก็เปิดหน้าจอเลยหน้าจอโทรศัพท์
อ่ะ
หน้าจอโทรศัพท์เอาไงล่ะ แต่ที่เลิศกว่านั้นจ้าชเน่นี่ อะไรคะ
โทรศัพท์เวลาไปดูคอนน่ะไอโฟนมันถ่ายไม่ได้ภาพมันไม่สวยก็เลยต้องเช่า
เออ
ซัมซุง
เออ ยังไงล่ะเมื่อกี้ไปเดินแบบเล่นๆแต่แต่มาเราก็จะเจอกับนะ
เขาเรียกว่า giveaway
กิฟเอาเวแบบเขาจะแจกแบบว่าอะไรอ่ะ
แฟนคลับบิวกิ้น
แฟนคลับบิวกิ้นแจกของแล้วเราก็ไปแลกไอ้นี้มาแล้วเขาเรียกอะไรนะ
wristband เข้างาน
wristband เข้างาน
มึงมาคอนเสิร์ตจริงไหมเนี่ย
แล้วก็บัตรเร็วบัตรโชว์บัตรก่อน นี่
อันนี้บัตรสี่พันห้า
บัตรสี่พันห้าครับ
ถ้าบัตรห้าพันมันจะอีกสีหนึ่งบัตรห้าพันจะสีเขียว
เออ แต่นี้มีทั้งหน้าทั้งหลังนะอ่ะก็ว่าไม่ได้นะว่าแบบบัตรเขาก็คือทำดีอยู่นี่
เข้ามาแล้วจ้า โซนดีมาก
โซนดีมากอันนี้คือเรานั่งอะไรนะ
เอส ไอ
เอส ไอ นี้บัตรราคา
สี่พันห้าติดริมทางเดินเลย
สี่พันห้า ติดริมทางเดินจ้ะเดี๋ยวฉันให้ดูนี่ นี่จ้า แล้วนี่คือเวทีจ้าชาวเนตดู ฉันเห็นแบบ สองจออ่ะ อุ๊ยฉันเห็นสองจออ่ะ เออ แล้วฉันก็เห็นเวทีฉ่ำคือเรียกว่าเออมุมดีมาก แล้วความอะไรเอ่ย
ค่ะบิวกิ้นเป็นพรีเซนเตอร์น้องสิงห์
เราก็ต้อง
ซื้อ
ซื้ออุดหนุนหน่อย
อุดหนุนนะคะ
ซึ่งอันนี้ฉันขอพูดเลยนะว่าฉันมาทุกคอนเสิร์ตนะฉันไม่เคยซื้อน้ำเข้ามาแบบเข้ามาเลยนะ นี่คือคอนเสิร์ตแรกที่แบบซื้อนะ
ใช่
เออเออเออ
น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิง
เธอมันไม่เห็นโลโก้เอาใหม่
น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิง
น้ำสิงเขาได้นะคะ นี่คือคนก็คือแบบทยอยเข้าแล้วฉ่ำ
เพื่อนกูม่วนม่วนคนนั่งโซนนู้น
อืม ไหนโซนไหน
นั่นน่ะ S นี่ไง
นี่หรอ
เออเขาเนี่ย
เออ
ช่องหนึ่งช่องสองช่องสามเนี่ย S S
เออเออ นี่จ้ะ โอ้ยตื่นเต้นเนาะ ว้าย ว้าย ใจอ่ะ
เธอ หมายความว่าอย่างไร เพลงนี้มีใครรู้จักบ้างไหมครับ
เพลงอะไร
หลอกกันไหมคะ
เรา
ต้องพิสูจน์ด้วยกันช่วยร้องดัง
เราบวยเราบวยเราบวยไง เราบวยค่ะเราบวยเออไอ้เต๋ บอกฉัน
การหมดแล้วใช่ไหม
จากใจพอหรือยังที่เห็นฉันต้อง
ปวดใจ อย่างนี้
เพลงอะไรเพลงอะไร เพลงอะไรแล้ว
เพลงนี้หวังว่าทุกคนจะช่วยผมร้องตามได้ดัง
ฮะ ฮะ เพลงอะไรนะ อ๋อโคตรพิเศษ โคตรพิเศษ ใช่หรอ ใช่ อะไรนะ ต่อไปเพลงอะไรอ่ะ
มีใครรู้บ้างว่าเป็นเพลงอะไรครับ
I love you
เอ้ย ร้องไงนะร้องไงนะ
เพราะผมมีเพลงเพลงหนึ่งนะครับ ก็เป็นเป็น hidden track ของตัวผมเองนะ ผมไม่เคยเอามันมาร้องที่ไหนเลย
ไม่เคยฟังอ่ะ
ไม่เคย
จำไม่ ได้
I love you
เออเออ
หยิบมันมาโชว์เลย ไม่เคยร้องมันนอกห้องอัด
ต่อไป
เออ
ใช่ปะ
อ๋อ
เออเธอเก่งว่ะพี่ฟิว
บางคนก็ยังไม่รู้ว่า
เอา
เธอด้วยเออ
ผม ร้องเพลงนี้ บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินเลย
spoil มากสองคนนี้ spoil ฉันมาก
วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ผมอยากจะหยิบเพลงนี้ขึ้นมาร้องให้ทุกคนได้ฟัง
อยู่ข้างฉันอะบอกตลอดเลยต่อไปเพลงอะไร
ก็มึงถามอ่ะ
ในชีวิต
กูบอก
หวังว่าทุกคนจะ ชื่นชอบ ที่ผ่านมาไม่เคยได้บอกเธอ เนิ่นนานจนวันนี้ อยากให้มั่นใจ ว่าเธอคือคนนั้น และไม่มีใคร จะมาแทนที่เธอ
เพลงนี้ฉันรู้ เพลงนี้ฉันรู้
สลิม เพลงอะไรชื่อเพลง
หมอเต่า
ชื่อเพลงอะไร
ชื่อเพลงชื่อ
ชื่อเพลงอะไร
ชื่อเพลงชื่อ
ชื่อเพลงอะไร
สิ่งต่างๆที่ทำลงไป
ชื่อเพลงอะไร
ไม่รู้จำชื่อไม่ได้แต่ฉันร้องได้
โอเคร้องอะไร
เออสิ่งต่างๆที่ทำลงไป
สิ่ง
ต่างๆที่ทำลงไป
ต่างๆที่ทำลงไป กลับมาหาฉันได้ไหม ให้รักเรามันเหมือนเดิม แสนล้านนาทีต่อไปนี้ คว้าใช้มันไปกับเธอ อยากให้วันเวลาที่สวยงามอยากวันที่เคยละเมอ แสนล้านนาทีต่อไปนี้ ไม่มีใครเทียมเท่าเธอจะบอกให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าหนึ่งชีวิตฉันยกให้เธอ ทั้งหัวใจ
ว่ามีอะไรแต่เดี๋ยวนี้ตั้งกล้องละ อ๋อ อ้าวอ้าวอ้าว
With you.
ร้อง
คุณรักคอนเสิร์ตและปาร์ตี้
ว้ายว้าย
รถจักรยานยนต์ Honda
หรอ
The New High New Honda Giorno Plus ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า
อ๋อ วายวายวาย แอบ spoil อ่ะบอกว่าให้อัดนะอันเนี้ยต้องอัดถ้าไม่อัดก็คือ
บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ลังโคม Advanced Genifique Serum เซรั่มกู้ผิวอันดับหนึ่งของผม
จะวีนหนึ่ง เออเออเออ
กู้ผิวไวตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงแรก
เพราะตะกี้เราก็
ดูอ่อนเยาว์
ซัดโฆษณากันไปแบบเต็มเหนียวแล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่าเรายังกลับมาโฆษณาอีกก็ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วนะฮะ
ดีเจบิวกินจ้า
ก็ดีเจหน้าตาดีลูกค้าก็เยอะแบบนี้ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เพลงแรกของชั่วโมงนี้กันดีกว่านะครับผมต้องบอกว่าเป็นผลงานเพลงจากวงดนตรีที่เป็นขวัญใจวัยรุ่นเลยนะ แล้วก็ผมแอบได้ยินมาว่านะครับผมมีศิลปินท่านหนึ่งนะ ที่ตอนนี้เขากำลังมีคอนเสิร์ตใหญ่ที่ Impact ในวันนี้เลยนะครับผมเขาเอาเพลงนี้ไปร้องบนเวทีที่โรงเรียนเป็นเพลงแรกของชีวิตเขาเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้พร้อมกันเลยครับ
หล่อมาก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  แรกของแท้จริงเป็นอย่างไร
แม่น้ำนับหมื่นนี้ ก็ไม่อาจกีดกันฉันได้
อุ้ย
ดินแดนกว้างใหญ่นับหมื่นนี้
ยังไงอะแม่ เออ
ฉันก็ไปหาได้ในพริบตา
ไม่ spoil ปิดปากแล้วนะ ฉันไม่ spoil ทันหรอก <laughs> แต่หยิบกล้องมาแล้วนะ กูรู้เลยว่าต้องมีอะไรแน่นอน <laughs> เออ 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 เอาเอา spoil ละ เพลงนี้แน่เลย
ต่อให้มีเวลามากีดกั้น
อะไรนะ ไม่ใช่โอเค ไม่ใช่ เดี๋ยวเรามาดูกัน
ใจฉันก็พุ่งไปหาเธอ
กีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป กีดกันด้วยภูผาฉันฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหว กีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม ใช่ไหม Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Seven days a week. Every hour, every minute, every second, even night after night, I will love you right. Seven days a week.
ไม่ร้องไงวันนี้ก็แบบเปลี่ยนมูดละ ใช่ ก็วันสุดท้ายแล้วสำหรับคอนเสิร์ต Tempo นะครับ ดีใจมาก ๆ ที่ ที่ตั้งแต่ได้ที่เราได้รู้จักกันเนี่ย ก็เดินทางมาถึงตรงนี้ แล้วก็ยินดีด้วยสำหรับทุกๆงานทุกๆอย่างที่ที่เธอประสบความสำเร็จ ดีใจที่ได้เดินทางมาด้วยกัน แล้วก็ภูมิใจมาก ๆ เหมือนเดิม สำหรับ ทุกๆอย่างที่ได้ทำบิวกิ้นตั้งใจมากๆนะฮะสำหรับทุกๆงานที่ทำ ก็คิดว่าจริงๆความรักที่บิวกิ้นได้ตรงเนี้ย ก็ บิวกิ้นก็สมควรที่จะได้รับมันนะครับ
เพียงแต่เราต่างคนไม่ปล่อย มือ ก็ยังไงเดี๋ยวขออนุญาต leave stage ให้ พีพีได้โชว์ความแซ่บของ พีพีหน่อยนะครับ ดีไหมครับ ขอเสียงให้ พีพีหน่อยครับผม
ปลดซิปให้หน่อยได้ไหมล่ะ
กับไฟ รถร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัยจะเซลเป็นบอกให้ก็เข้ามาเล่นเล่นกับใจ ยังไงพี่สาว อ่า
เป็นพิเศษใช่ไหม ขออนุญาตทักทายพี่ๆน้องๆชั้นสองชั้นสามนะครับ สวัสดีครับ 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 ผมจะได้เห็นวิวนี้เป็น
มวนมากมวน อ้าวอ้าวอ้าว มองนานๆคนช่วยต้องมองนานๆ ที่ดีกว่าเดิม ที่ดีกว่าเดิม